สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook ยูไลฟ์ YouTube โซเชียลทั้งหลายอ่ะสวัสดีทุกคนแหละ เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นมาหยิบโทรศัพท์มันเหมือนกับใครหลายคนนะตื่นมาหยิบโทรศัพท์ เปิดเจอคลิป ไอ้ผู้ชายนะ เด็กวัยรุ่น แม่งโคตรแมนเลยนะแม่งโคตรเท่เลย คิดมันเท่นะ แม่งโคตรเท่เลยแม่งต่อยผู้หญิงด้วย โถ่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ใส่ไม่ยั้งเลย อย่างกับมึงเป็นโจทย์กับมันมา10 ชาติ20 ชาติอ่ะ โอ้แม่งใส่ซะ <laughs> เก่งว่ะมึงเก่งอ่ะมึงทำได้ไงวะ อยากจะรู้ว่ามึงเก่งว่ะมึงโคตรเท่เลย ไอ้เหี้ย กู เจอกูไหม ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่สายนักเลง เดี๋ยวฟ้าดินก็ลงโทษมึงเองอ่ะไอ้เหี้ย เห็นแล้วแม่งขึ้น แค่นี้มันก็ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วมั้ง โอ้เห็นแชร์กันสนั่นเลย ตายไล่ชิบหาย อ๋อมันได้ ลุงเป็นตำรวจด้วยนี่ไอ้พ่อเป็นตำรวจด้วยนี่ นั่นนะ ตามนั้นนะมึง พ่อไม่มีที่ยืนแล้วมั้ง ทำให้พ่อให้แม่มึงอายขายขี้หน้าเขา ควาย ไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะมึงทำได้ไงวะแม่งโคตรเท่เลย ไอ้สัตว์ มึงนี่นรกส่งมาเกิดจริงไอ้เด็กทะลุถุงยางไอ้เหี้ย